พรหมนาคา ตอนที่ 5 มนุษย์เหล่านั้นต้องพิษ หมายความว่ายังไงท่าน พิษอาจมาจากน้ำดื่มที่ดื่มเข้าไป มันทำให้นาวินงง น้ำดื่มวิตามินมีพิษได้อย่างไร ผมไม่เชื่อ มั่นใจในขั้นตอนการผลิตของโรงงานตัวเองว่าได้มาตรฐาน เหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้น มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน อิสวัตหยิบขวดน้ำวิตามินมาหนึ่งขวด ดมดู เขาสั่งให้นาวินดม ชายเจ้าของร่างยกขวดขึ้นดม ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ท่าน กลิ่นพิษเป็นอย่างไร เหม็นเหมือนยาฆ่าแมลงไหม น้ำขวดนี้ก็ปกติ เป็นกลิ่นหอมของน้ำที่มีส่วนผสมของวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แถมยังแต่งกลิ่นหอมเลียนแบบธรรมชาติอีกด้วย อิสวัตร่ายมนต์ ลองดมดูอีกหน สั่งให้นาวินดมอีกทีหนึ่ง ชายหนุ่มเจ้าของร่างดมน้ำขวดเดิมอีกครั้ง ตามที่อิสวัตสั่ง อุ๊ย กลิ่นเหม็นแสบจมูกนี่มันอะไรกันครับ สารกลิ่นฉุนแสบจมูกขนาดนี้ มันต้องเป็นพิษร้ายแรง ทำลายร่างกายคนได้ให้ถึงตายเลยทีเดียว พิษมันมาได้ยังไง นาวินพูด ว่าไงนะครับเจ้านาย ชาญวิทย์หันมาถามเจ้านาย เราฉันไม่ได้พูดกับนาย นาวินปฏิเสธชาญวิทย์ พาทุกคนมาตรงนี้ข้าจะจัดการเอง วิทย์ นัด อย่าให้ทุกคนออกไป พามารวมกันตรงนี้ ได้ครับเจ้านาย ชาญวิทย์กับมนัสและทีมงาน จึงต้องช่วยกันพยุงทุกคนที่กำลังจะเดินออกจากห้องน้ำมารวมกัน อิสวัตในตัวนาวินจึงร่ายมนต์ปล่อยพลังนาคาออกมาช่วยรักษาทุกคนให้พ้นจากพิษ จากนั้นไม่กี่นาทีร่างกายทุกคนจึงกลับมาปกติ หายจากอาการปวดท้อง เมื่อกี้หลังจากดื่มน้ำวิตามิน ทุกคนก็มีอาการผิดปกติ ปวดท้องรุนแรง อ่อนเพลียแทบจะเดินไม่ไหว ตอนนี้กลับมามีแรงเดิน เหมือนว่าไม่เคยปวดท้องมาก่อน เจ้านาย ชาญวิทย์เห็นทุกคนหน้าตาสดใส มีเรี่ยวแรง เดินเหินได้ปกติ ถึงกับแปลกใจ ทุกคนหายแล้วครับ ทีมงานเขาเองก็ดีขึ้นเช่นกัน เป็นไปได้ยังไง ปองขวัญยืนอยู่ด้านหลังถึงกับตื่นตะลึง เผลอพูดออกมาคำหนึ่ง คุณวินคะ หล่อนก้าวขึ้นมายืนใกล้นาวิน ว่าไงคุณขวัญ เป็นไปได้ไหมคะ ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือของผาแดงธินกร เธอคิดอย่างนั้นเหรอ มีทางเป็นไปได้มากทีเดียวค่ะ คนของทางนั้นก็ป่วยเหมือนกัน อาจจะแกล้งป่วยก็ได้ค่ะ คิดดูสิคะ ปกติทางนั้นไม่เคยมาร่วมแสดงความยินดี นอกจากลอกความคิด เรามีเขาก็มี เราทำพวกเขาก็ทำ สินค้าตัวใหม่ออกมาไม่กี่วัน ทางนั้นก็ออกมาแข่งกับเรา แย่งตลาดกับเรา พอเห็นเราคิดผลิตภัณฑ์นี้ได้ก่อน ก็คิดจะมาป่วนทำให้เราเสียชื่อเสียงยังไงล่ะคะ ความคิดของเธอก็ไม่เลวนะ ขวัญหวังดีกับชโลธรเสมอค่ะ
รวมทั้งหวังดีกับพ่อฉันด้วยใช่ไหม
ถ้าชโลธรรุ่งเรือง ขวัญก็อยู่ได้ค่ะ สะดุ้งกับคำถาม หากแต่ปองขวัญอาศัยหน้ามึนไม่ยอมรับเสียอย่างนั้น นาวินก็ทำอะไรกับหล่อนไม่ได้ ในเมื่อมาลุตตายไปแล้วนี่
เอาเป็นว่า ฉันขอตัว
เรื่องจบแล้ว ร่างกายถูกอิสวัตใช้ทำให้เขาอ่อนแรงอยากพักผ่อน พอปองขวัญเห็นอาการอ่อนล้า แถมยังสีหน้าซีดเซียวของนาวิน หล่อนจึงก้าวตามต้องการดูแลเขา ผู้ชายตัวใหญ่บางทีก็น่าสงสารเหมือนเด็กตัวเล็กๆ คืนนี้คุณวินคงเครียดมาก ให้ขวัญดูแลนะคะ
ท่าทางคุณขวัญดูแลผู้ชายเก่งนะครับ
ค่ะ ปองขวัญคิดไม่ทันจึงตอบรับไปแบบนั้น อิสวัตอาศัยร่างนาวิน พลังจะถูกหารครึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็นของเขา อีกครึ่งต้องแบ่งมาใช้รักษาอาการบาดเจ็บของนาวิน เขาจึงแสดงพลังนาคาไม่เต็มที่ แม้แต่อยากอ่านใจผู้หญิงคนนี้เพื่อสืบหาความจริง ก็ยังมองเห็นเพียงเรือนรางเท่านั้น ภาพนิมิตไม่ชัดเจน จึงไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นฝีมือของหล่อนหรือไม่ ทุกคนที่ถูกถอนพิษ พอหายเป็นปกติก็ไม่มีใครจดจำเรื่องที่เกิดขึ้นได้เลยสักคน หันกลับมาร่วมดื่มกัน ฉลองตามปกติ พองานเลิกก็ต่างทยอยกลับบ้านใครบ้านมัน อย่างกับไม่เคยป่วย
ท่านทำได้ยังไงครับ เจ้าพูดถึงสิ่งใด ทำให้พวกเขาหายจากอาการป่วย แถมยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้สักคน ทุกคนหน้าตาสดใส ดื่มกินกันปกติ ข้าแค่ช่วยรักษา เหมือนที่กำลังรักษาเจ้าอยู่นี่ยังไงเล่า
แค่ร่ายมนต์สองบทในคราวเดียว รักษาและก็ลบเลือนความทรงจำสั้นๆ นั้น ไม่ใช่สิ่งที่ต้องสาธยายให้มนุษย์ฟัง
นาคเช่นเราสามารถทำอะไรก็ได้ที่มนุษย์อ่อนแอเช่นเจ้าทำไม่ได้ ท่านสนใจนางรำคนนั้นใช่ไหม
นาวินก็ช่างถามตรงประเด็น
ข้าก็ช่วยนาง เช่นที่ช่วยคนอื่น
อิสวัตบ่ายเบี่ยง ตอบไม่ตรงคำถาม หวั่นเกรงนาวินจะจับพิรุธได้ ในเมื่ออยู่ในตัวคนคนนี้ย่อมต้องระวังเป็นสองเท่า
ผมว่าเธอได้รับการใส่ใจมากกว่าคนอื่น เช่นไรเจ้าถึงได้คิดเช่นนั้น ข้าว่าข้าช่วยเท่าๆผู้อื่น วิ่งตามไปแย่งขวดน้ำมาจากมือให้ความสนใจมากกว่าคนอื่น นั่นเขาเรียกว่าพิเศษครับท่าน ข้าไม่เห็นว่าพิเศษกว่าคนอื่นตรงไหน
อิสวัตรู้ดีแก่ใจ เพียงแต่เขาไม่กล้ายอมรับอย่างลูกผู้ชายพันนาคาเท่านั้นเอง มนุษย์ไม่สามารถรู้ใจนาคอย่างที่นาคอ่านความคิดมนุษย์ได้ โดยเฉพาะเขาที่มีฌานแก่กล้าจากการบำเพ็ญมานานนับพันปี
เอาไม่พิเศษก็ไม่พิเศษ ผมคงเถียงสู้ท่านไม่ได้
นาวินยอมจำนน วันนี้เขาเหนื่อยเหลือเกิน อยากทิ้งร่างลงบนที่นอนในห้องนอนส่วนตัวให้เร็วที่สุด
ข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้า
ท่าทีอิสวัตจริงจังขึ้นมาทันใด อันที่จริงนาคราชตนนี้ก็จริงจัง เคร่งขรึมไปเสียทุกเรื่อง มาเสียภาพลักษณ์เมื่อตอนพบนางรำแสนสวยคนนั้นเท่านั้นเอง
ว่ามาเถอะครับท่าน ผมเพลียอยากพักร่าง ท่านใช้ร่างของผมไปทำกิจกรรมตั้งเยอะแยะ ตอนนี้ข้าว่าเจ้าแข็งแรง พอจะใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้แล้ว หมายความว่ายังไงครับท่าน ข้าจะปล่อยให้ร่างกายของเจ้าได้เป็นของเจ้า คือหมายความว่าท่านจะไม่ดูแลผมว่าอย่างนั้น ดูแล แต่ดูแลภายนอกไม่ใช่อยู่ในตัวเจ้า เช่นทุกวันนี้ แต่ผมยังไม่แข็งแรง
การที่อิสวัตนาคราชอยู่ในตัว รู้สึกแข็งแรงเหมือนมีเรี่ยวแรง ยิ่งกว่าช้างสาร ยิ่งกว่าสิงโตเจ้าป่า10 ตัวอยู่ในตัวเขาเสียอีก
จัดห้องส่วนตัวให้ข้าด้วย
เหมือนหนุ่มวัยรุ่นอยากมีห้องส่วนตัว
แล้วผมจะบอกทุกคนในบ้านว่าอย่างไร บอกว่าข้าเป็นญาติเป็นสหายก็แล้วแต่เจ้าสะดวก เอาที่ท่านสบายใจก็แล้วกัน ว่าแต่ท่านต้องการออกจากร่างผมเมื่อไหร่ คืนนี้เลย ไวจริง แสดงว่าชอบนางรำคนนั้นแน่เลย ไม่เกี่ยวกับนาง
ปฏิเสธคำกล่าวของนาวิน แต่นาคราชหนุ่มแอบอมยิ้มมุมปาก
ท่านยิ้ม เจ้าสู่รู้นัก
อิสวัตบังคับร่างกายนาวินให้ขึ้นไปนั่งบนเตียง นั่งขัดสมาธิเพ่งจิตไว้กลางหัวใจ สักครู่นาคราชหนุ่มก็ลุกขึ้น ก้าวออกจากร่างนาวิน กลายเป็นพญานาคตัวใหญ่ เกล็ดสีเขียว งอนและแผงสีทอง
ใช่ท่านอิสวัตหรือไม่
นาวินตกใจ เป็นครั้งแรกที่เขามีโอกาสเห็นร่างจริงของนาคราชผู้มีพระคุณ
ใช่ข้าแน่นอน
เขาส่งจิตบอกแก่นาวิน
ท่านแน่ใจนะว่าจะออกจากร่างของผม ผู้คนอาจจะกลัวท่านได้
ฉับพลัน งูใหญ่ตัวสีเขียวก็กลายร่างเป็นมนุษย์รูปงาม ต่อหน้านาวิน เขายืนตะลึงจนแทบหยุดหายใจ ถ้าบอกว่าตรงหน้านี้คือพระเอกหนัง เขาก็เชื่อแน่ๆ บุรุษรูปงามตัวสูงใหญ่ ผมยาวเคลียร์แผ่นหลัง แถมยังสวมเสื้อผ้าในแบบมนุษย์อีกด้วย ท่านทำได้อย่างไร พอหายจากอาการตะลึง จึงเอ่ยถามปากคอสั่น ผู้ชายด้วยกันยังมองว่านาคราชหนุ่มหล่อจนไม่มีที่ติ ง่ายดายมาก ตอนนี้ผมแข็งแรงมาก แข็งแรงเหมือนไม่ใช่ตัวผมเอง ให้พลังกับผมขอบคุณมาก นาวินเป็นหนี้บุญคุณนาคหนุ่ม มิน่าบิดาถึงนับถือพระยานาค ห้องพระของบิดามีแต่ของบูชาเกี่ยวกับพญานาค ทั้งรูปปั้น แหวน สร้อยคอ มีมากมาย แต่ท่านไม่กล้ายอมรับต่อหน้าทุกคนว่าท่านนับถือ เขาเคยกล่าวหาว่าท่านไร้สาระ นับถือสิ่งไม่มีอยู่จริง สิ่งที่เป็นเพียงจินตนาการ นับถือปูนปั้นไม่มีชีวิต ไร้ประโยชน์ สู้ลงมือทำในสิ่งที่ต้องการก็ไม่ได้ ดีกว่าการกราบไหว้บนบานศาลกล่าว ยามนี้ตระหนักกับตาตัวเองแล้วว่า สิ่งที่ไม่เคยเห็นใช่จะไม่มีอยู่จริง ทีนี้เจ้าจะจัดห้องให้ข้าได้หรือยัง เจ้าคงไม่อยากให้บริวารเห็นข้ากับเจ้านอนเตียงเดียวกันหรอกนะ แน่นอนท่าน ต่อให้โลกของเจ้ามีชายรักกับชาย แต่ข้าก็ไม่ชินที่จะถูกมองเช่นนั้น ท่านรู้เรื่องโลกมนุษย์เร็วเหมือนกันนะ ก็เรียนรู้กันไป เสียงเคาะประตูดังจากด้านนอกทำให้นาวินหยุดสนทนากับอิสวัตชั่วครู่ มองไปตรงประตู ท่านหลบไปก่อนครับ ถ้าคนของผมเห็นท่านอยู่ในห้องนี้ก็คงจะไม่ดี ปล่อยให้เข้ามาเถอะ จะดีหรือครับท่าน นาวินเดินไปเปิดประตู อ๋อป้าอ้อยนี่เอง คุณวินกลับมานานแล้วเหรอคะ ครับ สักครู่ ป้ามีอะไรหรือเปล่าครับ คุณวินจะดื่มนมอุ่นๆสักแก้วไหมคะ ป้าอ้อย ผมโตแล้วนะ ไม่ต้องดื่มนมหรอก โตแค่ไหนก็ต้องดื่มค่ะ จะได้หลับสบาย คืนนี้ไม่ต้องดื่มก็หลับได้ครับ ป้าอุตส่าห์ตั้งใจอุ่นมาให้ ดื่มซะหน่อยเถอะค่ะ อ้อยพรวดพราดเข้ามาในห้อง ต้องการเอาแก้วนมไปวางบนโต๊ะ พอคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายไม่อยู่ อ้อยก็ยิ่งห่วงสุขภาพของนาวินเพิ่มมากขึ้นทำเป็นขึ้นมาถามไปอย่างนั้น ที่จริงเตรียมมาให้เรียบร้อย อ๋อ ใครหรือคะคุณวิน อ้อยเดินเข้าไปในห้อง ก็เห็นผู้ชายตัวใหญ่ หล่ออย่างกับพระเอกหนัง ตัวก็สูง ผิวพรรณเนียนละเอียด แถมยังมีกลิ่นหอมแปลกๆ แบบที่อ้อยไม่เคยสัมผัสกลิ่นสะอาดสดชื่น เท่านี้มาก่อน จะว่าน้ำหอมก็ไม่ใช่ เป็นความหอมสดชื่นอันแปลกประหลาด ชายหนุ่มรูปหล่อยืนอยู่ปลายเตียง นอกจากชื่นชมความหล่อ อ้อยยังแอบคิดไปว่า ผู้ชายหล่อสมัยนี้อาจจะมีรสนิยมรักชายด้วยกัน จากที่ชื่นชมยามนี้แม่บ้านก็ปั้นสีหน้าแปลกๆ งานนี้หล่อนจะต้องดีใจ แย้มยิ้มต้อนรับชายตรงหน้า หรือร้องไห้ที่ดันมารู้ความจริงเกี่ยวกับรสนิยมของคุณหนูที่หล่อนเลี้ยงมากับมือละทีเนี้ย เปล่าๆไม่ใช่อย่างที่ป้าอ้อยคิดนะ นาวินอ่านแววตาของอ้อยออกจึงรีบแก้ตัว ป้าเข้าใจค่ะคุณวิน สมัยเนี้ยเขาเปิดกันหมดแล้ว ไม่ว่าคุณวินจะเป็นแบบไหน ป้าก็รักคุณวินเสมอค่ะ อันที่จริงอ้อยก็ยังรับไม่ได้ทั้งหมด แต่ถ้าคุณหนูของหล่อนจะเป็นแบบนี้ก็ไม่ติด สามารถรับได้ทั้งหมด ข้ารู้ว่าเจ้าคิดอะไร
อิสวัตทำปากขมุบขมิบ แล้วก็พ่นลมออกมาจากปาก เป่ารถใส่อ้อย แม่บ้านอาวุโสเบิกตาเหมือนว่าสมองมึนงง ชั่วครู่จึงกลับมาสู่ปกติ
ไปจัดห้องหับให้ข้าบัดเดี๋ยวนี้ ข้าเป็นญาติกับนาวิน หาใช่อย่างที่เจ้าคิดไม่
ญาติคุณวินเหรอคะ ได้ได้ค่ะ ป้าจะรีบไปจัดห้องให้ญาติคุณวินเดี๋ยวนี้ค่ะ อ้อยรับคำสั่งอย่างกระตือรือร้น ในขณะเดียวกันก็ใบหน้ายับ พยายามทบทวนสิ่งที่ตัวเองคิด เอ เมื่อกี้หล่อนคิดอะไรกันแน่ อ้อยเดินออกมาจากห้องอย่างมึนงงหน่อยๆ คุณวินกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ละป้า แรมเห็นอ้อยเดินออกจากห้องเจ้านาย ไปจัดห้อง อ้อยสั่งแรม จัดห้องทำไมละป้า
ญาติคุณวินมาค้างด้วย
ญาติคุณวินมาตอนไหน ฉันไม่อยากเห็น
ไม่รู้ ตอนนี้อยู่ในห้องคุณวิน
อ้อยเดินมาอีกห้องที่อยู่ข้างๆกับห้องนาวิน เปิดประตูเข้าไปพร้อมกับแรม
รีบๆทำความสะอาดเข้า ญาติคุณวินง่วง
มาตอนไหน ญาติฝ่ายไหน บ้านนี้เคยมีญาติของคุณผู้ชายมาเยี่ยมอยู่บ้าง ป้าเป็นอะไรเหรอทำหน้าแบบนั้น แรมมองหน้าแม่บ้านชั้นผู้ใหญ่ทำเหมือนมึนงงอย่างกับกำลังคิดบางอย่าง ไม่รู้สิ ป้าคงจะงงละสิว่าคุณวินมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมป้าไม่รู้ทั้งที่เป็นคนดูแลแท้ๆ ไม่ใช่แฟน แน่ใจนะป้าว่าไม่ใช่แฟน เชื่อได้เหรอว่าเป็นญาติแอบอ้างหรือเปล่า
จะเป็นแฟนได้ยังไง เขาเป็นผู้ชายเหมือนกัน หล่อด้วยนะนางแรม
หล่อด้วย ผู้ชายหล่อๆสมัยเนี้ย ไว้ใจยาก ไอ้ที่เรากรี๊ดกรี๊ดคอแทบแตกน่ะ ที่ไหนได้ มีผัว
พูดถึงคนอื่นไม่ดี มันบาปปาก
อ้อยตบปากแรมหนึ่งที โอ้ยป้า แรมกรีดร้องกระโดดหนีมือของคนแก่ พี่เทพ ดูนี่สิ ไอรดาวิ่งมาหาพี่ชายที่นั่งเล่นโซเชียลอยู่
อะไรนะไอ้
นี่ไง น้องสาวยื่นโทรศัพท์ไปตรงหน้าพี่ชาย
รูปผู้บริหารชโลธรกรุ๊ป ถ่ายตอนอยู่บนเวที เอามาให้พี่ดูทำไมอ่ะ
ตนอยู่ข้างเวทีเห็นเหตุการณ์อยู่
เดี๋ยวนะไอ้ คุณวินหายไปไหน
สะดุดที่นาวินหาย แล้วที่ตรงนั้นก็ว่างเปล่า
อ่านข่าวด้านล่างด้วยสิพี่ งานเปิดตัวน้ำดื่มแนวใหม่ของชโลธรกรุ๊ปมีการถ่ายภาพหมู่ไว้เป็นที่ระลึก ตอนถ่ายก็มีนาวินชโลธรร่วมเฟรมด้วย แต่พอนำรูปมาลงข่าว ผู้บริหารหนุ่มหายตัวไปที่ตรงเขายืนก็ว่างเปล่าก่อให้เกิดความแปลกใจของผู้พบเห็น ทุกคนต่างค้นหาภาพมาเปรียบเทียบ เห็นว่าไม่มีนาวินแม้แต่ภาพเดียว
อย่าบอกนะว่าเป็นลางไม่ดี คุณวินก็เพิ่งเสียพ่อแม่ ว้ายยายไอ้ฉันขนลุก ดูนี่สิ
ชลเทพยกแขนให้น้องสาวดูขนแขนที่ลุกชูชัน เป็นลางบอกเหตุหรือเปล่าพี่เทพ
ใช่สิ ถ่ายรูปตัวหาย จะมีอะไรได้ล่ะ นอกจากลางไม่ดี
เราโทรถามพ่อดีไหม
เอาสิ
ชลเทพก็อยากรู้เหมือนกัน พ่อเขาเป็นนักไสยเวท หมอดูทำขวัญนาค สารพัดอย่าง ในสายตาลูก พ่อคือปรมาจารย์ด้านเวท
สองพี่น้องโวยวายอะไรกันเหรอครับ
พนินทรเดินเข้ามาพอดี เห็นสองพี่น้องร้อนรน การมาของเพื่อนน้องสาวทำให้พี่ชายแอบอมยิ้ม ทอนเห็นข่าวนี้ไหม
ไอรดาเดินไปหาเพื่อน ยื่นหน้าจอให้ดู เห็นแล้วเลยมาหาแกนี่แหละ รูปที่ฉันแอบถ่ายแกกับคุณวิน ก็ไม่มีคุณวินด้วยเหมือนกัน
จริงเหรอ ไหนขอดูหน่อยสิ หยิบโทรศัพท์ที่เพื่อนมาเลื่อนดูภาพ
นี่ไง ถ่ายตั้งหลายรูปแต่มีแกคนเดียว
พี่เทพ ไอรดาครางเรียกพี่ชาย ถ้าไม่ดีแล้วพี่ โทรถามพ่อเลย พอทำทีจะจิ้มเบอร์โทรศัพท์บิดา เสียงโทรศัพท์ของนางรำสาวก็ดังสวนมาเสียก่อน สะดุ้งตกใจ โทรศัพท์เกือบหล่น พ่อ นี่ดูสิ จะไม่เรียกว่าพ่อเป็นปรมาจารย์ได้อย่างไร อยู่ตั้งไกลเหมือนรู้ความคิดลูก พอคิดจะโทรหา พ่อก็โทรมาพอดี สวัสดีค่ะพ่อ กำลังจะโทรหาพอดีเลย
ไอ้กับเทพไปงานที่ชโลธรไหม
ค่ะพ่อ หนูกับพี่เทพกำลังคุยถึงเรื่องงานเมื่อคืนกันอยู่ค่ะ
ตกลงคุณนาวินได้ถ่ายรูปร่วมกับแขกบนเวทีไหม
ถ่ายสิพ่อ ทุกคนเห็นกับตาเลย ชลเทพหันหน้าจอวิดีโอคอลมาหาตัวเอง
เป็นลางบอกเหตุไหมพ่อ เราไปเตือนเขาดีหรือเปล่า ไม่ใช่ลางบอกเหตุ
พินโยอธิบายไม่ถูก เขาเห็นสิ่งที่อยู่ในรูปถ่ายต่างจากคนอื่น จิตรีภรรยาของเขาวางมือจากการทำพานบายศรีที่มีคนมาสั่งเมื่อเช้า มาคุยกับลูกๆด้วย ลูกค้าโทรสั่งบายศรีรูปพญานาคเจ็ดเศียร งานยากเงินเยอะ รับงานมาทำกำลังเตรียมใบตองและอุปกรณ์ต่างๆอยู่ พี่เห็นอะไร จิตรีเอ่ยถามสามี พร้อมกับมองลูกๆผ่านหน้าจอโทรศัพท์ ทักทายยิ้มหวานให้กับลูกๆ
ไว้ค่อยคุยกัน
พินโยเป็นคนที่เห็นสิ่งแตกต่างจากคนอื่น
ว่าแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมลูก
ไม่มีค่ะ เอ หรือว่ามีแต่จำไม่ได้กันแน่นะ จากนั้นพ่อจึงวางสายจากลูกๆ แล้วหันมาทางภรรยา สีหน้าพินโยมิสู้ดีนัก จุดชนวนทำให้จิตรีสงสัย สามีเป็นคนแปลกไม่เหมือนคนอื่น คงเพราะเคยบวชเรียนเคร่งศาสนา จึงอาจเห็นหลายสิ่งหลายอย่างผิดแผกไปจากคนอื่น ว่าไงพี่ ภาพนั้นมีอะไรไหม
มี
บอกหน่อย ฉันอยากรู้ ถ้าฉันไม่ได้รู้ คงทำบายศรีไม่ได้แน่ พินโยหันไปทางพานบายศรีที่ภรรยาทำค้างไว้ยังไม่เสร็จ ชี้ไปตรงพานใบตองอันนั้น เห็นพานเหรอ
วะไม่ใช่ ไอสิ่งที่เธอทำยังไม่เสร็จนั่นไง
พญานาค ไหน จิตตีเปิดหน้าจอโทรศัพท์ แล้วค้นหาข่าวงานเปิดตัวสินค้าของชโลธรเมื่อคืน พื้นที่ว่างเปล่าตรงนั้น ตรงนี้เหรอพี่
ลูกๆว่าเป็นที่ของนาวินชโลธรยืน
ฉันเห็นเป็นที่ว่าง คนอื่นก็เห็นเป็นที่ว่าง เหมือนคนที่ยืนตรงนี้ถ่ายภาพไม่ติด แต่ว่า พี่เห็นอะไร จิตรีขนลุกซู่ขึ้นมาทันที พญานาคไม่ใช่เรื่องเล่าในตำนานหรอกเหรอ เอาใหม่อีกที พี่เห็นจริงๆใช่ไหม
เป็นงูยักษ์เกล็ดสีเขียว
พินโยวิ่งไปที่โต๊ะมุมห้อง ค้นหาบางอย่าง พอเจอก็หยิบมาเปิดหน้าหนังสือ พี่หาอะไร
หาเรื่องราวพญานาคตระกูลนี้นะสิ
พอเปิดมาเจอ
นี่ไง พญานาคมีทั้งหมด4ตระกูลใหญ่
ๆ มีอะไรบ้างล่ะพี่ ฉันน่ะทำบายศรีมาตั้งแต่สาวยันแก่ ไม่เคยรู้รายละเอียดพวกนี้มาก่อน
ตระกูลวิรูปักษ์พญานาคตระกูลนี้กายสีทองกำเนิดโดยโอปาติกะเป็นชั้นปกครอง
แล้วโอปาติกะมันเป็นยังไงล่ะพี่
เกิดมาเอง พอเกิดมาก็โตเลย
แล้วที่พี่เห็นเป็นตระกูลไหน
น่าจะเป็นตระกูลเอราปัตกายสีเขียว พวกนี้ถือกำเนิดจากฟองไข่อยู่ในครรภ์นาคี ถึงเวลาคลอด นางนาคีที่ท้องแก่ก็จะสำรอกไข่ออกมา ส่วนอีกตระกูลหนึ่งก็เป็นตระกูลฉัพพายาปุตตะ มีร่างกายสีรุ้งกำเนิดจากครรภ์ส่วนตระกูลสุดท้าย กันหาโคตมะ มีกายสีดำกำเนิดจากสิ่งหมักหมม
อุ๊ย พี่แน่ใจนะว่าเห็นจริงๆ พินโยหยิบโทรศัพท์มาจากภรรยา ดูภาพในข่าวอีกที ไม่ว่าดูกี่ที ตรงที่ว่างเปล่าก็เป็นงูยักษ์สีเขียว ลักษณะพิเศษแบบนี้ไม่ใช่งูธรรมดา ถ้างูปกติก็แค่มีเกล็ดธรรมดา แต่เนี่ย แผงคอและหงอนสีทองชัดเจน เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากพญานาคเท่านั้น ฉันจะไป จิตตีทำท่าจะผละจากไป จะไปไหน สามีร้องถาม ฉันก็จะไปเล่าให้ยายโสภาฟังนะสิ ห้ามบอกใครเด็ดขาด ทำไมล่ะ เรื่องใหญ่แน่ๆ การที่ท่านปรากฏตัวแบบนี้อาจไม่ต้องการให้มนุษย์รู้เห็นก็ได้ จึงแฝงตัวอยู่กับพวกมนุษย์เงียบๆ นาวินเป็นพญานาคหรือเปล่า ทุกคนต่างทราบกันดี นาวินชโลธรเป็นลูกชายของมารุตกับเฟื่องฟ้า แค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น พินโยได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ ไอ้ที่พวกเราคิดกันไปต่างๆนานา สัตว์เดรัจฉานดั่งเทพเหล่านี้ไม่มีอยู่จริง ก็ไม่จริงนะสิ บางทีอาจเป็นฌานของเขาก็ได้ที่ผิดเพี้ยน สายตาสูงวัยขึ้น เลยเห็นคนเป็นพญานาค ถ้าพญานาครู้ว่าเรารู้เห็น จะเป็นยังไงล่ะพี่ ตรีกลัวขึ้นมาจับใจ กลัวโดนพญานาคฆ่า ท่านก็อาจจะทำให้เราตายโดยผิดนาคก็ได้ โทษฐานรู้ความลับ พิษท่านน่ากลัวมากไหมพี่ น่ากลัวสิ พิษของท่านเพียงน้อยนิดก็ทำให้เราตายได้เลย จิตตีกลัวจนยกมือปิดปาก ถ้าเป็นแบบนี้ต้องรักษาความลับไว้ให้ดี หันกลับมานั่งหน้าบายสีต่อ จัดการพับใบตองประดิษฐ์บายสีให้ลูกค้า ช่วงเย็นๆลูกค้าจะมารับ ถ้าเสร็จไม่ทัน อดรับเงินหมื่นแน่ เมียเราก็หลอกง่ายเหมือนกันนี่หว่า พินโยแอบขำ ทำไมไม่มีข่าวเลยวะ ธนพลเช็คข่าวอยู่หลายช่อง ก็ยังไม่พบข่าวงานชโลธรเมื่อคืนนี้ ทำราวกับชโลธรเป็นแค่ SME ขนาดเล็ก ไม่ใช่บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับต้นๆอย่างนั้นแหละ มีสิครับบอส เมืองกับนนท์ดูข่าวที่แชร์กันมาจนติดเทรนด์ทวิต และในสื่อออนไลน์อื่นๆ ทีแรกมันก็ไม่มีอะไรมากมาย นอกจากข่าวแวดวงธุรกิจธรรมดา ทางผาแดงเช็คข่าวอย่างอื่น แต่ดันมาเจอข่าวนี้ ดูนี่สิครับบอส ผู้ช่วยมือขวายื่นโทรศัพท์ให้เจ้านายดู เดี๋ยวนะ พอธนพลดูคลิป และภาพนิ่งที่ถูกแชร์ต่อๆกันมาทำให้เขาต้องย้อนคิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ปองขวัญยืนข้างใคร เขาถามผู้ช่วย ข้างนาวินครับ แล้วทำไมไม่มีคน
แล้วทำไมตรงนี้ไม่มีคนยืน นั่นน่ะสิครับ ไอ้นาวินมันเดินออกไปก่อนหรือเปล่า เราก็เห็นเหมือนที่ทุกคนเห็น บนเวทีถ่ายรูปร่วมกันจนเสร็จ จากนั้นก็มีการแจกน้ำดื่ม ใช่ไหม สีหน้าธนพลมีแววครุ่นคิด หรือว่านี่จะเป็นลางบอกเหตุว่า ไอ้นาวินจะตายห่าตามพ่อกับแม่ของมันไป บอสเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอครับ ไม่รู้สิ ถ้าแกมั่นใจว่าไอ้นาวินไม่ได้เดินหนีไป ทำไมที่ข้างๆปองขวัญถึงได้ว่างเปล่า สังเกตสิครับ เมืองใช้นิ้วขยายภาพดู ปองขวัญใช้มือคล้องแขนนาวินในภาพ เหมือนมือของปองขวัญยังเกี่ยวค้างเอาไว้ ถ้านี่เป็นลางบอกเหตุแบบเดียวกับที่พ่อฉันเชื่อ ก็เท่ากับว่าไอ้นาวินกำลังจะสิ้นชีพ แมวเก้าชีวิตไม่มีอยู่จริง
ธนพลหัวเราะสะใจอยู่กับลูกน้องทั้งสอง ขจรเดชเคยพูดว่า นาวินอาจจะเป็นแมวเก้าชีวิตไม่ยอมตายง่ายๆ อุบัติเหตุรุนแรงขนาดนั้น ยังไม่ตายโหงตายห่าไปพ้นๆ ถ้าไม่มีชโลธรเสียอย่างผาแดงฟู้ดเซอร์วิสก็จะกลายเป็นบริษัทรับผลิตสินค้ายักษ์ใหญ่ที่สุด ลองคิดดูเงินก็จะไหลเข้าบัญชีอย่างไม่มีขีดจำกัด ในตอนที่ 5 นี้ก็ได้จบลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องบ้านพิมพ์ชนกด้วยนะคะ ถ้ามิตรรักนักฟังทุกท่านสนใจที่จะจองนิยายเรื่อง ผู้ใหญ่เสือ ซึ่งเป็นหนึ่งในซีรีส์ผู้นำหัวใจผู้ชายในเครื่องแบบ สามารถจองได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ LINE สามารถเข้ามาได้ทุกช่องทางค่ะสำหรับในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวแอดจะทิ้งรายละเอียดการจองไว้ด้านล่าง ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกๆท่าน